สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสายลับฉบับกระเป๋าแล้ววันนี้นี่อยู่ที่นี่ฮะ Five Star Production วันนี้คุณผู้ชมครับที่นี่เขามีการนัดศิลปินดาราที่เล่นเรื่อง โอ ที ผี Overtime เนี่ยนะฮะมาถ่ายงานกันเผื่อใครพกกระเป๋ากระเป๋ามาจะได้ขอเปิดดูหน่อยตามนี้มาตามนี้มา
บอกเป็นหนึ่งในห้าโรงแรมที่ผีดุที่สุดในอาเซียน
มึงไปถ่ายรูป location งานแต่งมาให้กูเลยนะ
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
อันนี้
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 อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม
Being Body Line ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นความสดชื่นแค่รู้จักเลือก ใหม่ Being Body Line มีใยอาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิกรัม เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มซาน้ำดื่มสิง ใหม่ขนาดพกพา
สวัสดีครับกันครับรับบทเป็นโอนะครับในเรื่อง โอ ที ผีโอไทม์อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ เอ อี ที่อยู่ใน โอ ที ผี Overtime นี่
ใช่แล้วครับ
เอ้าคุณพระ นี่เขาบอกหนังคุณกระแสดีมากเลยนะฮะ
ใช่พี่หนุ่ยดูยังครับ
ดูแล้วสนุกมาก
ขอบคุณมากๆ
นี่ตัวสั่นริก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 ไปหมดเลย
จริงเหรอ
แอร์หนาว พี่ขอเปิดกระเป๋าดูหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
โอ้ยได้ใช่ป่ะ
ได้ได้ได้
ไปเลยไปเลยอยู่ตรงไหนกระเป๋าอ่ะไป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 
ครับ นี่ครับ
อ๋ออู้แต่แล้วคุณเป็นคนแบบสมถะเนาะ
ครับ
เป็นคนแบบใช้ชีวิตง่ายๆ
อ๋อ
เป็นคนพกอะไรไม่เยอะพกอะไรน้อยๆอ่ะอ่ะไม่ใช่เหรอ
พี่นุ้ยครับอันนี้ไม่ใช่ของกันครับ ของกันก็ใบใบนี้ครับ
เอาใบนี้
ใช่ใช่
ตายละขอดูหน่อยนะฮะไม่ได้ว่ากันนี้นะนี่อะไรฮะ
ได้ น้ำหอมครับ
น้ำหอม
ใช่ครับ
เป็นแบบต้องพกประจำเหรอ
พกประจำครับ
อ่ะดูก่อนดูต่อซิมีอะไรบ้างมีกระเป๋าตังค์อยู่ในนี้ด้วยนะฮะ
นี่ไม่มีตังค์เลยครับ
มีอยู่ยี่สิบบาทคุณชีวิตคุณ
อันนี้เรื่องจริงนะ
ชีวิตคุณช่างรันทดเหลือเกินการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษา
จะจ่ายค่าเทอมพอดี
ใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่เดี๋ยวเรียบร้อยเลยแล้วมีอะไรอีกเอ่ยนี่อะไรอ่ะ
เป็นการเป็นคนชอบหน้าแห้งครับก็เลยต้องใช้วิตามินอีแบบชอบทาตอนเช้าแบบไม่มีเวลาก็ตื่นมาเรียนก็ทาแค่นี้เดียว
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็นบทครับ
บท
ใช่วันนี้มาไฟสตาร์ก็เลยเอาบทมาแล้วมามาทำกันบ้านอะไรเงี้ยครับ
อ่ะดูซิมีอะไรอีกฮะ
แว่นตา
มีแว่นตา
ใช่ครับ
ใส่ทรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวใส่ให้ดูนิดนึงได้ไหมฮะ โอ้โห อันนี้คือพกไปไหนก็จะพกอันนี้
ใช่ครับ
ผู้ชายก็พกอะไรไม่เยอะแต่เขาเป็นคนแห้งอ่ะ ก็เลยจะมีพวกแบบว่า
ลิปมันครับ
แล้วก็มีโทรศัพท์นะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะในกระเป๋าก็หมดแล้ว
ไม่มีอะไรครับ
นอกนั้นก็จะไม่มีหูฟังชอบฟังเพลงเหรอฮะ
ใช่ ใช่ครับก็ว่างๆก็ฟังเพลงบ้าง
อืม โอเค
แค่นี้ครับ
ประมาณนี้สำหรับการนะฮะ เอาล่ะคุยหมดกระเป๋าแล้วแบบนี้แล้ว
ครับ
เมื่อกี้ดูแล้วก็ดูถ้าเป็นคนดูแลตัวเองอยู่พอสมควรเหมือนกัน มีครีมมีอะไรอย่างเงี้ย ดูแลสุขภาพตัวเองไงบ้างฮะ
กันนะครับก็ส่วนมากคุณแม่จะเป็นคนดูแลอะไรเงี้ยครับก็จะจัดครีมให้อะไรเงี้ยครับแบบพวกว่ากันเป็นคนหน้าแห้งหรือแพ้อะไรเงี้ยแม่ก็จะจัดมาส่วนมากก็แค่ทาครีมครับบำรุงตัวเองก็ไม่มีอะไรมากก็กันแดด
อ่า ฮะ
ใช่ครับแล้วก็ครีมวิตามินอีลิปมันอะไรเงี้ยครับปกติทั่วไป
อืม อ๋อแบบนี้ก็ดูแลตัวเองแบบนี้เป็นแบบว่า
ใช่ครับ
ดูดูให้เป็นผู้ชายดูดีได้เพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
เรามีปัญหาเรื่องเรื่อง
ใช่เรื่องแบบ
เรื่องความแห้งอะเนาะ
ความแห้งใช่คนหน้าแห้งมากหรือว่าแม่กันนะครับอาบน้ำแบบฟอกสบู่นานไม่ได้เพราะว่าถ้าฟอกสบู่วันผิวจะแห้งแบบเป็นขุยๆเลยครับ
อุ้ยได้
ใช่
คุณพระ
แบบแม่กันเป็นคนผิวแห้งเหมือนกันแบบแห้งมากๆเลย
อ๋อ นะฮะใครมีปัญหาตรงไหนก็ดูแลตัวเองแบบนั้นละกันนะฮะนี่นะฮะวันนี้เรียบร้อยแล้วเปิดหมดกระเป๋าทุกซอกทุกมุมทุกหลืบทุกซิปนะฮะของกัน
อ่ะฮะ
อรรถพันธ์เรียบร้อยแล้วยังไงก็ติดตามผลงานของเขาได้ที่ โอ ทีผี Overtime นะฮะทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้นะฮะขอบคุณมากนะฮะค
P Overtime ครับ ขอบคุณคุรับ
ณขอบคุณนะฮะส่วนแฟนๆรายการสายลับฉบับกระเป๋าของเราต้องมาติดตามกันต่อว่าสัปดาห์หน้าหนุ่ยจะไปเปิดกระเป๋าของใครอีกนะฮะและก็มาพบกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมคิดว่านางใช่ผมคิดว่าเธอใช่เธอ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 ใช่ใช่นางในฝัน
เป็นคนไม่แบบฉีดฉีดน้ำหอมบ่อยอะไรเงี้ยครับ
วันนี้ฉีดมาไหมฮะ
ฉีดมา ได้
พี่ก็ฉีดมาลองเทสดูได้นะ
ใช่ครับ ได้ได้อืมหอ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 ม <laughs>
ดีจังเลยเนาะ ให้ทำอะไรก็ทำ <laughs>